อันนี้ป้ายอะไรคะนะ โอนิกิริอ่าสามนะคะนะโคนโคเนียวเดย์แล้วก็หนึ่งนะคะนะโคนีอาริวหมายถึงซื้อสามแล้วได้แถมหนึ่งเลยค่ะดีจังเลยค่ะ อันหนึ่งเห็นว่าเราขายเกือบสามสิบกว่าบาทนะคะนะใช่ไหมคะไม่พูดต่อแล้วค่ะอันนี้ไซต์ก่อสร้างเราถ่ายได้ไหมคะเนี่ย ถ่ายได้จริงๆด้วยค่ะ
工事。
โคชิไซต์ก่อสร้างค่ะ
安全。
อันเซนเพื่อความปลอดภัยค่ะ
うるさい。
อุรุไซโนหูค่ะ
組み立てる。
คุมิทาเทรุก็คือว่าอยู่ในระหว่างการปรับปรุงค่ะ นั่นแหละค่ะนะเรียกได้ว่าเป็นมาตรการของคนญี่ปุ่นเขานะคะนะเขาจะเอาผ้าสแลกมาคลุมไว้ทั้งหมดเลยเนี่ยเพื่อไม่ให้ฝุ่นไม่ว่าจะเป็นทั้งซีเมนต์หรือว่าตัวยิปซัมหรือว่าพวกเศษเหล็กนะคะนะมันกระเด็นหรือว่ากระจายออกไปข้างนอกพื้นที่ค่ะแล้วทำให้พื้นที่ข้างนอกสกปรกนะคะนะเรียกว่าทำดีมากเลยล่ะค่ะนะแล้วใครเอาไม้อะไรมาปักคะเนี่ย ไม่ได้ปักตะไคร้นะคะนะ โดมารุหยุดนะคะนะก็คือเหมือนกับว่าเป็นป้ายหยุดเฉยๆเพื่อให้มองซ้ายมองขวาก่อนขับรถเข้าไปมากกว่านะคะนะไม่ได้แปลว่าห้ามเข้านะคะนะ มีอะไรที่ยังไม่ถ่ายไหมคะเนี่ย จริงๆแล้วอันเนี้ยคิดว่านะคะนะตั้งชื่อตึกแปลกๆก็ได้ค่ะแล้วให้เราซูมถ่ายค่ะแล้วพอถ่ายมาก็บอกว่าเป็นตึกเป็นตึกสำนักงานเป็นโรงเรียนเป็นอาคารสถานีวิจัยทางวิทยาศาสตร์เป็นโรงไฟฟ้าอย่างนี้ไกลๆก็ได้นะคะนะไม่จำเป็นต้องให้เราแบบว่ามาอยู่ในเมืองแล้วเห็นทุกอย่างอย่างนั้นก็ได้นะคะนะตั้งแต่มานะคะนะยังไม่เคยถ่ายตรงนี้เลยค่ะจุดรอรถบัสนะคะนะ
バス停。
บัสเต จุดรอรถบัสนะคะหรือว่าจุดนั่งพักล่ะค่ะ
待つ。
มาสึรอค่ะ
降りる。
โอริรุก็เร็ว
到着する。
โทจาซึรุก็คือมาถึงนะคะนะ
ベンチ。
เบนชิแปลว่า ม้านั่งนะคะนะ
座る。
ซึวารุเพื่อนั่งค่ะ
待つ。
มาสึเพื่อรอค่ะ
休む。
ยาซึมุเพื่อพักค่ะ
換気口。
คานคิโค ช่องลมค่ะ
もくもく。
โมคือโมคือควันออกมาค่ะ
煙。
เคมุริควันนะคะนะ
出てくる。
เดเดคุรุจุดที่ออกมาค่ะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นทายคำศัพท์กันดูนะคะนะ โอเคค่ะเช้าแล้วค่ะ แล้วดวงอาทิตย์จะอยู่ฝั่งไหนได้คะนะก็ต้องเป็นฝั่งนู้นหรือเปล่าคะนะ เดี๋ยวรอถ่ายพระอาทิตย์ก่อนนะคะนะ เจอแล้วค่ะดวงอาทิตย์อยู่ตรงนั้นค่ะ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งค่ะ
太陽。
ไดโยพระอาทิตย์นะคะนะ
日中。
นิจู เวลากลางวันค่ะ
明るい。
อาการุยสว่างค่ะ
暑い。
อัตซุยร้อนนะคะนะ